ในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่บิงค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับสวัสดีทุกท่านครับ
เป็น long หรือ short รอบที่แล้วโดนกินอาทิตย์นี้จะโดนอีกไหม <laughs> อุ้ยดูตาตั้งตาตะเลือก
ก็ ไม่โดนนะพี่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ดีกว่าตอนที่มันพุ่งโพร่งขึ้นมาครับตอนที่วันที่คุณอุ๊งอิ๊งโดนให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมก็ได้ตังค์เยอะอยู่
โอ้
นะครับผมลองขึ้นมาจาก704มั้งนะครับพอเปิดตลาดบ่ายมาก็มันลงไปก่อนมันลงไปต่ำกว่า700ก่อน
โห อืม อืม
แล้วก็ไล่ขึ้นมาพอไล่ขึ้นมาเราก็เคาะตาม
อืมอืมอืม
แล้วก็แต่ว่าปิดขายหมูไปนะปิดขายไปที่7
อ่า
ปิดไปขายที่714ทีนี้วันนี้มันอยู่แถวๆนี้แหละ723ถามว่าทำยังไงเนี่ยมันมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือ
อืมอืม
basis ติดลบถึง8จุดการ long ยังดูได้เปรียบนะครับ
ค่ะ อืม
แต่สถานการณ์อ่ะมันดูสุ่มเสี่ยง
อืม
นะครับสุ่มเสี่ยงคืออะไรวันนี้เขาทรัมป์เองน่าจะมีเป็นวัน Independence Day เขาอาจจะทำอะไรบ้าๆบอๆออกมาก็ได้เช่นเขาอาจจะแจก
ใช่ อืม
จดหมาย ภาษีฝ่ายเดียวให้กับประเทศคู่ค้าต่างๆนะครับซึ่งมันก็จะเป็นข่าวร้ายกับบ้านเราอยู่แล้วตอนนี้บ้านเราไปเข้าใจว่าเรทภาษีอ่ะเราน่าจะไม่เกิน 20% อ๋อเวียดนามเป็นเกณฑ์ 20% ไงเราอาจจะได้ต่ำกว่า 20% ก็ได้ไปเชื่อเช่นนั้นอยู่ เพราะไปมองว่าเวียดนามเนี่ยมันเกินดุลการค้าอเมริกาเยอะเราเกินดุลการค้าอเมริกาแค่ปีหนึ่ง30,000 กว่าล้านเอง30,000 กว่าล้านเหรียญเวียดนามเป็นแสนล้านเหรียญนะ ก็มีการเก็งกันว่าเราอาจจะได้ดุลการค้าได้ดีลการค้าที่ดีกว่าเวียดนามซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ เวียดนามเนี่ยมันมี3เหตุผลอยู่3ข้อข้อแรกคือเวียดนามมีความเป็น
อืม
strategic partner กับอเมริกาเนี่ยมากกว่าเรา นะครับในเชิงยุทธศาสตร์นะพี่ในความสำคัญด้านการทหารเนี่ยมันมีความสำคัญกว่านะครับอย่างที่สองเนี่ยเขามีปริมาณการค้าระหว่างกันอ่ะสูงกว่าเราปีนึงเนี่ยเขา
อืม
ซื้อขายกันเนี่ย 1.3 1.4 แสนล้านเหรียญน่ะเรากับอเมริกาแค่ 50,000 กว่าล้านเหรียญเองนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายเลยเนี่ยข้อเสนอของเวียดนามดีกว่าเรามากโดยเฉพาะเรื่องของ free trade สินค้าจากอเมริกาเข้าเวียดนามได้
อืม
0% แล้วมันเป็นยานยนต์ด้วย นะครับทำถึงได้บอกไงว่าเดี๋ยวคนเวียดนามจะได้ใช้รถยนต์ดีๆ SUV
ถูก
เขาใช้คำว่า large car vehicle เนี่ย vehicle เนี่ย
อื ม
โอ้โห จะได้ใช้รถยนต์ดีๆแล้วนะดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles>
ก็ ถามว่าเราจะไปเสนออย่างนั้นได้ไหมไม่ได้เพราะว่าอุตสาหกรรมในบ้านเราอ่ะมันเป็น
อืม
อุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยมันเอื้อให้กับคนที่มาตั้งโรงงานอย่างเช่นพวกรถยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์ญี่ปุ่นอะไรอย่างต่างๆเราเลยมีกลไกการป้องกันเนี่ยด้านภาษีเนี่ยสูงมากเรื่องนี้นะครับ
อืม
ก็ยาก นั้นเราจะไม่ได้ดีกว่าเวียดนามเนี่ยผมไม่เชื่อเช่นนั้น และสมมุติว่าเอาแค่ได้เท่าเวียดนาม 20%เนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็แย่อยู่แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ ตัว GDP ที่แบงก์ชาติคาดการณ์นะครับไอ้ 2.3%เนี่ยมันมาจาก assumption ว่าเราโดน 10%นะฮะ ถ้าเราโดน 20%ก็แปลว่า GDP ก็เตรียมหายนะครับ อาจจะลงไปเหลือ คือผมมาเดิมทีวางไว้ที่ 1.5 ก็ถ้าเจอ 20%ก็ต้องต่ำกว่า 1 อ่ะ GDP growth ปีนี้ นะครับ แล้ว อย่าไปมองโลกในแง่ดีว่ามันอาจจะมีปาฏิหาริย์ทำให้เราได้ดี โอเค ตัวเลขพวก MPI ดัชนีการผลิตอะไรต่างๆในของบ้านเราอ่ะมันดีขึ้นก็จริงนะครับ ตัว MPI คือ Manufacturing Production Index บ้านเรามันขยับดีขึ้นก็จริงนะเศรษฐกิจอะไรยังมันดูเหมือนดีขึ้น แต่พอคุณหันไปดูรัฐบาลน่ะ มันไม่น่าไว้วางใจตรงที่ว่าหลายๆอย่างที่มันดูดีในวันนี้มันจะได้รับการขยับผลักดันให้ดีต่อ เพราะนั้นก็มองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อนดีกว่านะครับว่า GDP บ้านเราปีนี้อาจจะแค่ 1%หรือต่ำกว่า 1% และวันนี้เราจะรู้แล้ว หรือต่อให้เราไม่รู้วันนี้อาทิตย์หน้าเราก็รู้ rate ที่จะโดน มันก็เลย จะลองเนี่ยก็ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วย ทีนี้มันก็มีทางแก้แล้วอย่างนี้ทำยังไงดี พูดไปพูดมา basis ได้ประโยชน์ในการ basis เอื้อให้ long ใช่ไหมพี่ แต่ปัจจัยทุกอย่างมันไม่เอื้อ ผมก็ตั้ง follow long หมดเรื่อง
โอ้
เอาวันนี้ผมก็ตั้ง
แบบไหน
follow long ที่ 725 ถ้าเกิดมันกล้าขึ้นมาได้ก็แปลว่ามันไม่สนใจปัจจัยเลยเลย มันจะเล่น มันไม่เล่นก็ผมก็ตามก็แค่นั้นนะไม่คิดมากนะคือแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ของวันที่ผ่านมาที่มันขึ้นได้เพราะอะไร
<laughs> โอเค ตามเทคนิค
เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของเม็ดเงินจากกองที่ได้มาจาก Thailand ESG Extra นะฮะ ซึ่งเม็ดเงินตรงนี้มันจะซาลง ก็ระวังไว้หน่อย นะครับผมก็ตั้ง follow long ไว้แล้วกัน
อืม
ถ้ามันมาผมก็เอาอ่ะ ก็ได้ของไปก็ว่าไป ทีนี้กลับมาต่อแล้วกันครับพี่ว่าโดยสรุปแล้ว future เราก็เป็น long follow long ถัดมาแล้วหุ้นอเมริกา เราทำยังไงดี วันนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมผมเก็บยิกนะ
เก็บอะไรจ๊ะ
คือ เก็บอะไร
ค่ะ
คือเก็บหุ้นอเมริกา เอาหุ้นอเมริกาก่อน
ค่ะ
ถามว่าทำไม อาทิตย์หน้าเขาจะเริ่มประกาศงบกันแล้ว
อ๋อใช่ใช่
นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็มีการ สภาเนี่ยสภาผู้แทนอเมริกาเนี่ย Senate อะโหวตผ่านไปแล้วเรื่องของ One Big Beautiful Bill วันนี้สภาล่างเขาก็เพิ่งโหวตผ่านกันไปแล้ว
โอ้เรียบร้อย ผ่านแล้ว
ร่างกฎหมายนี้จะเป็นเหมือนแบบเปิดเพดานหนี้เลยคราวนี้กู้หนี้ได้มากขึ้นนะครับลดภาษีนิติบุคคลบุคคลธรรมดาอีกบ้าบอคอแตกคือมันเป็นเรื่องดีที่จะดันให้ตลาดหุ้นอเมริกาขึ้นต่อ
ตุมตุมตุม ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นอเมริกาน่าเก็บนะครับ
ตัวไหน
อเมซอนผมดูกราฟอเมซอนแล้วน่าเล่นยิ่งนัก เราลองไปดูกราฟอเมซอน80ก็ได้เรารู้สึกว่าซื้อวันนี้แล้วดูไม่โง่อะไรอย่างเงี้ยถ้าดูกราฟนะ พี่ดูกราฟตอน
AM
AMZ AMZN
80ได้
เนี่ย คือมันดูแล้วว่ะซื้อได้ซื้อได้ให้อารมณ์แบบไม่โง่หรอกเนี่ยดูดิ เห็นไหม
AMZN
พี่ดูดิ คือที่กราฟมันยังเป็นอย่างนี้ได้เพราะว่าเราได้ประโยชน์เรื่องค่าเงิน
โอ้โหเต็มแม็ก
ค่าเงินบาทมันแข็ง
อืม แข็ง
มันเลยน่าเล่น มันเลยน่าเล่น
ตุ่ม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 
นะครับ GOOG 80อย่างเงี้ย โอ้โหดูดิที่
Google Google
น่าเล่น เนี่ยดูน่าเล่นดูดิ
มันวัยรุ่นวัยรุ่น
นะครับก็ น่าสนใจที่เล่นพวกนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าต้องมีนะ คือ Visa 80 มันมีเหตุผล
ตัวไหน
แล้วก็ JP Morgan JP Morgan เป็นลูกของค่ายอะไร นะครับ ทำไมถึงต้องน่าเล่นกลุ่มแบงก์กับพวก non bank กับพวกบัตรเครดิตด้วยตอนนี้เพราะว่าเมื่อวานมันมีการรายงานตัวเลขการจ้างงานออกมา
อืม
แล้วมันรายงานออกมาดีกว่าคาดใช่ไหมพี่หุ้นอเมริกาไม่ลงกับข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีทั้งที่ต้องกลัวว่าเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ย
อืม จ้า
โอเคป่ะแต่ไม่สนใจแปลว่าอะไรหุ้นอเมริกามันพร้อมขึ้นคือเมื่อวานถ้าเกิดตัวเลขการจ้างงานออกมาไม่ดีหุ้นก็ขึ้นอยู่ดีเพราะว่าก็จะไปเล่นว่าเฟดอ่ะจะลดดอกเบี้ยให้
อืม
แต่ต่อให้เฟดไม่ลดดอกเบี้ยให้เขาก็ไปมองว่าเอาก็เศรษฐกิจดีหุ้นมันก็ขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นอเมริกาตอนนี้
อืม
work มากแล้วมันก็มีเรื่องประเด็นการเก็งงบด้วยแล้วก็มีเรื่องของ One Big Beautiful Bill เนี่ยมันจะดันขึ้นต่อนะครับอย่างน้อยๆก็อาทิตย์2อาทิตย์นี้และอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อวันจันทร์สถิติเดือนกรกฎาคมกับหุ้นอเมริกาแม่งขึ้นทุกปี10ปีที่ผ่านมาขึ้นทุกปีเฉลี่ย้แล้ว
อืม อืม โอ
3.35% นะครับ
อืม
ก็ดูดี นะครับเมื่อวานเนี่ยสิ่งที่มันมีปฏิกิริยาคือตัวเลขการจ้างงานออกมาดีปุ๊บ bond yield พุ่งเลยแล้วก็เช่นเดียวกันความน่าจะเป็นที่เฟดจะลดดอกเบี้ยก็ลดน้อยลงตอนนี้กลายเป็นว่าจากเดิมคิดว่าเฟดจะลด3ครั้งกลับมาเหลือ2ครั้งอีกแล้ว
อืม
นะครับถ้าทรงเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ risk on คือเงินออกจากบอนด์แล้วก็มาเข้าหุ้นมากขึ้นนะครับการเล่นกับหุ้นอเมริกาตอนนี้ก็เลยยังเล่นต่อได้เราก็ไปเน้นที่อะไร
อืม
long call ก็ให้ถือมาใช่ไหมถือต่อไปแต่ว่ามันมีประเด็นอยู่ว่าถ้าเราถือ
ใช่ใช่
long call มาเยอะๆเนี่ยเราอาจจะโดนเรื่องของ time decay
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดจะเอาแบบว่ากลยุทธ์แบบที่ผมทำอยู่เนี่ย
เลื่อน
ก็โยกไปตัว T ก็ได้คือตอนก่อนหน้านี้เรามีตัว
อ่า
09B ก็วันนี้ก็กำไรอยู่แล้วเราก็ปิดทำกำไรไปทั้ง SPX C2509B แล้วก็ NDX C2509B นะครับเนี่ย SPX กับ NDX เนี่ยคู่นี้คือเรากำไรทั้งคู่ NDX 41C 2509B แล้วก็ SPX 41C 2509B กำไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราดูเหมือนกำไรไม่เยอะเพราะเราโดน
อืม
time decay ผมแนะนำว่าเอาออกก่อน time decay มันเยอะวันละ 2-3% แล้วก็ไปที่อะไร ไปตัว T เลย 12T เพราะเรากะจะถือ run ทั้งเดือน ก็ไปเอา NDX 41C 2512T SPX 41C 2521เอา 12T ถือไปเรื่อยๆเลย time decay มันน้อยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ effective gearing มันก็ไม่เยอะนะ ประมาณ 5 เท่านะครับ
อืม
ก็ถือไปก่อน ไม่ต้องคิดเยอะ เราถือมา2อาทิตย์แล้วอ่ะพี่ ก็กำไร ถือไปก่อน ถือไปก่อน
อืมอืมอืม
อย่าได้หวั่นไหว
<laughs> เอ้
แล้วกลับมาที่หุ้นไทยแล้วหุ้นไทยเล่นอะไรได้บ้าง
ยหน้าตาออกจริง
ผมก็ไปทำ
ค่ะ
preview earning มาคร่าวๆนะครับ
อืม
ก็ให้เน้นดังนี้ให้ดูอันนี้แล้วกันนะฮะ ตัวที่น่าจะมี earning ดีทั้ง YOY และก็ QOQ นะครับ ก็มองอะไรบ้างก็มี GULF มี MTC มี CBG มี Advance มี BCH นะฮะ อันนี้คือพวก earning จะดีทั้ง YOY QOQ เล่นๆได้นะ ผมชอบนะ ก็เอา GULF นะฮะ MTC BCP ก็ได้แต่ BCP มันอาจจะโดนกังวลเรื่อง
ไปแล้วอืม
ลง ก็เอา GULF ละกัน GULF CBG MTC BCH Advance CBG อาจจะงบดีแน่ แต่กังวลเรื่องกัมพูชา ธุรกิจเขาอยู่ที่กัมพูชาเยอะเราก็อาจจะ mark ไว้ไม่เอาก็ได้นะฮะก็สรุปแล้วก็เป็น GULF MTC BCH Advance BCH นี่ earning พลิกฟื้นนะฮะ เช่นเดียวกับ BH BH เนี่ยอาจจะ drop ลง YOY แต่ดีขึ้น QOQ มันจะเป็นเหมือนแบบหุ้น turnaround อ่ะบำรุงราษฎร์ก็จับตาให้ดี มันจะเริ่มมาแล้ว อาทิตย์ที่แล้วผมก็พูดถึงแล้วพี่ หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ลงนะ ก็แอบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เน้น
เดี๋ยวเอากลับมาใหม่เอากลับมาใหม่
ครับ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 พี่ครับพี่
ที่พูดมาไม่มีหุ้นที่พี่โดนทุกตัวเลยขอดูหน่อย
ไม่พอดีผมอาจจะทำ preview ได้ไม่ครบกำลังรอข้อมูลอยู่
อ๋อ
รออยู่ตัวอื่นที่ไม่มีเนี่ย
อืมอันนี้ที่ทำแล้วอันนี้ที่ทำแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้คือเท่าที่มีหุ้นที่มีข้อมูลอยู่ในมือ
อ๋อ
ไอ้กำลังยังไม่เสร็จกำลังรออยู่ ครับพี่ตัวอื่นนะ
Q Q on Q year on year เออ
ประมาณนั้น
มีตัวหนึ่งอะเข้าตากรรมการแต่ไม่บอกหรอก
เออ
<laughs> ได้ค่ะพี่ปิง
ใบ้หน่อยสิ อยากรู้จังเลย
ไม่
<laughs>
<laughs> มีเข้าตากรรมการนักลงทุนไหมหุ้นที่พี่ปิงโชว์มาเมื่อสักครู่นี้นะฮะมีหุ้นนักลงทุนอยู่ในไอ้เกะพี่ปิงบ้างหรือเปล่าอ่ะลองดูนะ
ครับครับ
ที่บอกไปอ่ะ
ครับ
เรา ข้อมูลตอนนี้นะฮะสำหรับนักลงทุนไทยสงครามการค้าโลกพี่ปิงว่าโดนนะ แต่โดนยังไงก็ว่ากันนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็เรื่องหุ้นที่น่าสนใจหุ้นอเมริกาจัดไป Amazon Google Visa JP Morgan นะฮะแล้วก็ดัชนีหุ้นสหรัฐ ทำกำไรแต่ไปเอาตัวทีนะจ๊ะ
ครับ
อืมได้ได้ได้พี่ปิง ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปิงขอบคุณค่ะ
พี่ม่อนต้องแปะหน้าผมแล้วต่อไปนี้ต้องเรียกผมว่าปิง DW
ว้าว
ช่วงนี้ฮอต
ฮอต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  โอเคเลิศเลิศอ่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปิงขอบคุณค่ะเออ
เอาพี่ ครับครับพี่ครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
ค่ะ ปิง DW นะดูนะ